นี่ชิมิ อันนี้แถม เดี๋ยวช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษ ญาติโยมท่านทั้งหลาย ถ้าเฮาจ้างญาจ้างอยู่คนเฮาถึงวันนี้มันมีถึงคนดีมันมีถึงคนชั่ว จะดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทำ จะสูงหรือต่ำมันอยู่ที่คนเขย่า นี่กะ จ้างเขย่าให้มันออกสูงมันก็สูงเขย่าให้มันออกต่ำมันก็ต่ำ ถ้าออกสิบเอ็ดไฮโลเจ้ามือจดเรียก ที่จะกินสิบเอ็ดไฮโลได้นั่นก็คือตำรวจ ที่จะกินตำรวจได้นั่นก็คือพญามัจจุราช เพราะนั้นเอาใหม่จะดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวเราทำจะสูงหรือต่ำมันอยู่ที่เราทำตัว ทำให้มันสูงมันก็สูงจ้างยากจ้างอยู่จ้างทำแล้วมันถึงได้
แม่น
เราอาฆาตพยาบาทข่มเหงเต็งติ๊กกันจู้จี้จุกจิกเล่าขวนกันพอดแพทหากันจังคนใดถามหาคนนั้น
แม่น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 
นั่นก็เป็นสร้างเป็นเจนะมันจังคนใดมาถามหาคนนั้น
แม่น
อันนี้ตัวนะบอกมันมาแล้วเนี่ย
บอกมันมา
จังมันนะ จังมันไปถามหามัน อันเนี้ยโยม บางคนที่ไปตาสู้กันแล้วบอกรู้จักกัน พ่อแม่ศรัทธาญาติโยม อยากจะบอกว่า เปิ้นมีเงินมีทองเป็นมหาเศรษฐีโยมต้องไปปล่อย ออกปล่อยข้อที่สอง